ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ຂໍຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຢີວອກ. ມື້ນີ້ທາງໜ້າຂອງເຮົາກໍແມ່ນເມນູຕົ້ມໄກ່ເນາະ, ຕົ້ມໄກ່ໃສ່ໃບມະຂາມ. ມາເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາແຊບໆນຳກັນ, ຕົ້ມໄກ່ໃສ່ໃບມະຂາມ ເຂົ້າຮ້ອນໆເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາເລີຍ. ເອົາຕົ້ມໄກ່.
ຄັກອີ່ຫຼີພໍ່แม่พี่น้อง ต้มไก่ฮ้อนๆใส่กับข้าวเหนียว เป็นจั่งใดบ่น้อ สบายดีบ่น้อ ทางภาคอีสานบ้านเฮาเนาะ เป็นจั่งใด สบายดีบ่ ทักทายคอมเมนต์กันเข้ามาแหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้ภาคเหนือเด้ เป็นจั่งใด สบายดีบ่ ทักทายกันเข้ามาได้เนาะ ส่วนทางเวียงจันทน์นี่กะสบายดี ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ต้มไก่ใส่ใบมะขามกะ สำหรับช่อง Ye3 Vlog กะเบิดเพียงเท่านี้เนาะ สำหรับไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของพวกเฮาเนาะ และพบกันใหม่กับคลิปต่อไปเนาะ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี